หนึ่ง สอง สาม
ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตราหมีอีกครั้งนะคะ วันนี้หมีจะพาทุกคนไปที่อ่างเก็บน้ำจังหวัดลำพูนนะคะ บรรยากาศคือน่าไปมากเลยค่ะทุกคนตามมากันเลย
คือที่นี่คือถ่ายรูปสวยมากนะคะทุกคน แล้วก็บรรยากาศดี เออเอามุมนี้
ค่ะทุกคนอย่างที่เห็นเลยตั้งแต่หมีมาถึงหมีก็นั่งถ่ายรัวๆเลยค่ะ คือวิวมันสวยแล้วก็ฮิวใจมากๆเลย คือแบบบรรยากาศร้อยล้านมาก
แอคเก่งมากเลย แอคเก่งไม่ไหว เอออย่างนี้ดีน่ารัก ดีทำดี เนี่ยเอิญบอกไม่ม่วงอ่ะ อันเนี้ยดูสิ
อันนี้เราก็เดินไปหาน้องนะคะ เถียงกันเรื่องรูปแล้วก็มาจบกันที่ถ่ายรูปต่อ คือวิวมันสวยมากจริงๆอะทุกคนมองแล้วรู้สึกว่าสบายใจขึ้นเยอะเลย หากเรามีเรื่องเครียดอะไรมาที่นี่คือแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่ามันสงบจิตสงบใจมากเลย คือหมีชอบที่นี่มาก หมีอะเป็นคนที่แบบชอบเที่ยวป่าเที่ยวเขาอยู่แล้วไง แบบไม่ค่อยชอบเข้าไปในเมืองหรือไปในพวกที่แบบมีรถเยอะๆอะหมีจะรู้สึกว่าอึดอัดและรู้สึกว่ามันวุ่นวายมากๆเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าจิตใจเราอะมันวุ่นวายพอแล้วไง แล้วมาเข้าไปในที่ที่มันวุ่นวายอะเราจะรู้สึกว่าไม่ชอบเอามากๆเลยค่ะทุกคน
คือบรรยากาศที่นี่คือดีมากเลยนะคะทุกคนแต่ว่าติดตรงที่ว่าสัญญาณไม่ค่อยดี ก็คือปี๊ดเสียงมันขึ้นมาเอง ก็คือ ถ้ามาที่นี่ก็คือสงบจริงๆอะคือแบบตัดขาดจากโลกภายนอก แต่มันก็มีสัญญาณอยู่นะ มีแค่นิดนึง แต่มันก็จะแบบไม่ค่อยเสถียรอันนี้ที่ตราหมีอยู่นะคะ มีน้องหมาด้วย เมื่อกี้เห็นหน้าน้องหมาแล้วแบบตลก น้องหมา น้องหมาลายเสือ หรือเปล่าไม่รู้ เสือโคร่งลายเสือโคร่งนะคะแสงสวย ตรงนี้คือถ่ายรูปเล่นกันสวยมากเลยทุกคน
นี่ก็แพ ก็คนก็มาดื่มมากินแล้วก็มากินอาหารอร่อยอร่อยกันได้นะคะ อยู่ หมีแบบ มันอยู่ใกล้บ้านหมีมากเลยอะขับแค่20กว่านาทีเอง แล้วคือบรรยากาศคือมันดีมาก แต่เสียดายแบบเหมือนฝนจะตั้งเค้าตก
ในเมื่ออาหารมาแบบพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วตราหมีก็รอช้าอยู่ใยค่ะจัดการเลยค่ะอาหารอร่อยมากบวกกับวิวคือแบบเป็นอะไรที่ฟินโคตรเลยค่ะทุกคนอีกทางร้านยังมีเครื่องดื่มหลายชนิดเลยนะคะทุกคน
นี่คือยอดเช็คบิลเรานะคะก็ราคาประมาณนี้เลย
ค่ะทุกคนเชื่อไหมคะว่าความสุขของแต่ละคนอะมันไม่เหมือนกันจริงๆนะบางคนมีความสุขกับการได้กินของอร่อยบางคนมีความสุขกับการได้ไปเที่ยว บางคนมีความสุขในการที่จะทำในสิ่งที่ชอบมีงานอดิเรกแต่สำหรับหมีอะค่ะการได้อยู่หรือการได้ใช้ชีวิตกับธรรมชาติมองแม่น้ำมองภูเขา สำหรับหมีมันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่โคตรฮีลใจเลยค่ะทุกคนหมีได้ปลีกตัวออกจากความวุ่นวายปลีกตัวออกจากความคิดที่แบบฟุ้งซ่านพอได้มาอยู่กับตัวเองและทบทวนเรื่องราวต่างๆทำให้หมีแบบสงบแล้วก็คิดอะไรได้เยอะขึ้น
ค่ะเอาละค่ะทุกคนวันนี้หมีก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตราหมีด้วยนะคะเดี๋ยว EP หน้าหมีจะพาไปไหนฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ